พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 30 กันยายน ระลึกถึงนักบุญเยโรม พระสงฆ์และนักปราชญ์ บทอ่าน จากหนังสือประกาศกเสคาริยาบทที่ 8 ข้อ 20 ถึง 23 องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาลตรัสดังนี้ บรรดาประชาชนและผู้อาศัยในหลายเมืองจะมาด้วย ชาวเมืองหนึ่งจะไปหาชาวเมืองอีกเมืองหนึ่งพูดว่า พวกเราจงรีบไปทูลขอพระกรุณาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ไปแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาลกันเถิด ข้าพเจ้าจะไปด้วย ประชาชนจำนวนมากและชนหลายชาติที่มีอำนาจจะแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาลที่กรุงเยรูซาเล็ม และทูลขอพระกรุณาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาลตรัสดังนี้ ในวันเหล่านั้น ชาย10 คนจากชนชาติทุกภาษา จะยึดชายเสื้อคลุมของชาวยิวคนหนึ่งไว้ พูดว่า ขอให้พวกเราไปกับท่านทั้งหลายเถิด เพราะพวกเราได้ยินว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่ 9 ข้อ 51 ถึง 56 เวลาที่พระเยซูเจ้าจะต้องทรงจากโลกนี้ไปใกล้เข้ามาแล้ว พระองค์ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่จะเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็ม และทรงส่งผู้นำสารไปล่วงหน้า คนเหล่านี้ออกเดินทาง และเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของชาวซามาเรีย เพื่อเตรียมรับเสด็จพระองค์ แต่ประชาชนที่นั่นไม่ยอมรับเสด็จ เพราะพระองค์กำลังเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อยากอบและยอนศิษย์ของพระองค์เห็นดังนี้ก็ทูลพระองค์ว่า พระเจ้าข้า พระองค์ทรงพระประสงค์ให้เราเรียกไฟจากฟ้า ลงมาเผาผลาญคนเหล่านี้หรือไม่ พระเยซูเจ้าทรงหันไปตำหนิศิษย์ทั้งสองคน แล้วทรงพระดำเนินต่อไปยังหมู่บ้านอื่นพร้อมกับบรรดาศิษย์
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระราชทานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ในโบราณที่หนึ่งเราพบว่าคำทำนายของเศคาริยาประคองความหวังให้ประชากรของพระเจ้า ผู้รอคอยว่าการเดินทางแสวงบุญสู่กรุงเยรูซาเล็มในวาระสุดท้ายจะสำเร็จไป ดังพระวาจาที่ว่า ประชาชนจำนวนมากและชนหลายชาติที่มีอำนาจจะแสวงหาพระยาเวจอมจักรวาลที่กรุงเยรูซาเล็ม และทูลขอพระกรุณาจากพระยาเว หนังสือประกาศกเสคาริยาอยู่ในลำดับรองสุดท้าย ใกล้เคียงกับประกาศกฮักไก อยู่ในช่วงหลังกลับจากการเนรเทศที่บาบิโลน ระหว่างการฟื้นฟูศาสนาและชุมชนชาวยิวในดินแดนแห่งบรรพบุรุษ ขณะที่การบูรณะพระวิหารดำเนินต่อไปจนสำเร็จ คำสัญญาของประกาศกอยู่ในภาคที่3แต่ก็มีระบุไว้ตั้งแต่ภาคแรกแล้ว การทำนายประกาศถึงการเดินทางของนานาชาติไปสู่สันติภาพณกรุงเยรูซาเล็ม ดังที่เราพบในอิสยาห์บทที่2ข้อ1ถึงข้อ4ซึ่งข้อความเกือบจะตรงกับมีคาบทที่4ข้อ1ถึงข้อ4พระยาเวจะทรงปกครองสิโยนในอนาคต สำนักอิสยาห์นำเสนอประเด็นแห่งความหวังซึ่งชาวยิวรอคอย พร้อมๆกับการเสด็จมาของพระเมสสิยาในยุคสุดท้าย เรื่องการกลับใจของนานาชาติมาหาพระเจ้านั้น มิใช่เป็นงานของชนอิสราเอล การกลับใจเป็นการตอบสนองจากใจของคนทั้งหลายต่อพระราชกิจของพระเจ้าในวาระสุดท้าย บทอ่านจากพระวรสารที่กล่าวถึงการเดินทางของพระเยซูเจ้าไปยังกรุงเยรูซาเล็มทำให้คำทำนายของประกาศกชัดเจนขึ้น ลูกาพูดถึงวันนี้ที่พระเยซูเจ้าจะต้องจากโลกนี้ไป ดังพระวาจาที่ว่า เวลาที่พระเยซูเจ้าจะต้องทรงจากโลกนี้ไปใกล้เข้ามาแล้ว พระองค์ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่จะเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงนำบรรดาศิษย์ออกไปใกล้หมู่บ้านเบธานี ทรงยกพระหัตถ์ขึ้นอวยพระพร และขณะที่ทรงอวยพระพรนั้น พระองค์ทรงแยกไปจากเขาและทรงถูกนำขึ้นสู่สวรรค์ มิใช่เฉพาะการเสด็จสู่สวรรค์เท่านั้น แต่รวมถึงธรรมล้ำลึกมหาทรมานและการสิ้นพระชนม์ในกรุงเยรูซาเล็มด้วย พระเยซูเจ้าตรัสไว้แล้วกับบรรดาศิษย์ เมื่อพระองค์ทรงอธิบายหลังจากเปโตรประกาศความเชื่อว่า พระองค์คือพระคริสต์เจ้า พระองค์ตรัสว่าบุตรแห่งมนุษย์จะต้องรับทรมานเป็นอันมาก จะถูกบรรดาผู้อาวุโสมหาสมณะและธรรมจารย์ปฏิเสธไม่ยอมรับ และจะถูกประหารชีวิต แต่จะกลับคืนชีพในวันที่สาม พระองค์ตรัสซ้ำหลังจากทรงสำแดงพระองค์อย่างรุ่งโรจน์ พระองค์ตรัสว่าบุตรแห่งมนุษย์จะต้องรับทรมานเป็นอันมาก จะถูกบรรดาผู้อาวุโสมหาสมณะและธรรมจารย์ปฏิเสธ ไม่ยอมรับ และจะถูกประหารชีวิตแต่จะกลับคืนชีพในวันที่สาม และตรัสเป็นครั้งที่สามกับอัครสาวก12คน ก่อนที่จะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ท่านทั้งหลายจงฟังถ้อยคำเหล่านี้ไว้ให้ดีเถิด บุตรแห่งมนุษย์กำลังจะถูกมอบในเงื้อมือของคนทั้งหลาย พระองค์ตรัสแต่ละครั้งบรรดาศิษย์ไม่เข้าใจถ้อยคำของพระองค์ แผนการของพระเจ้าสำหรับความรอดของอิสราเอลและของนานาชาติ อาศัยการเดินทางสู่กรุงเยรูซาเล็มซึ่งพระองค์ทรงรับทรมาน และเมื่อเราจะถูกยกขึ้นจากแผ่นดินเราจะดึงดูดทุกคนเข้ามาหาเรา การมีส่วนร่วมในพระธรรมล้ำลึกแห่งกางเขนเป็นพยานและเปลี่ยนแปลงตนเองโดยพระเยซูเจ้า ปลุกเราให้ดำเนินไปด้วยกันเพื่อการกลับใจของนานาชาติ พระเยซูเจ้าเองทรงมีส่วนร่วมในบรรดาศิษย์และในพระศาสนาจักรซึ่งพระองค์ทรงเรียกและสถาปนาขึ้น บรรดาศิษย์ต้องติดตามพระเยซูเจ้าแม้จะเข้าใจได้ยากจากคำพูดและการกระทำก็แสดงให้เห็นว่า เป็นการเดินทางสู่การกลับใจ เริ่มต้นจากการเรียกและต่อเนื่องไปจนตลอดชีวิต พระเยซูเจ้าเสด็จผ่านแคว้นสมาเรียระหว่างทางการเดินทางไปกรุงเยรูซาเล็ม เป็นฉากสัญลักษณ์ที่หมายถึงการกลับใจที่ศิษย์ของพระเยซูเจ้าจะต้องผ่าน เขาจะเดินไปพร้อมกับพระองค์และมีส่วนร่วมในพันธกิจการประกาศข่าวดีแห่งความรอดพ้น เมื่อพระองค์ส่งผู้นำสารไปล่วงหน้าเพื่อเตรียมรับเสด็จในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของชาวสมาเรีย พระเยซูเจ้าตระหนักรู้อยู่แล้วว่า ชาวสมาเรียและชาวยิวเป็นศัตรูกัน กระนั้นก็ดีพระองค์ไม่ได้ถอยหนีแม้ว่า บรรดาศิษย์จะแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีที่แตกต่างออกไป ปฏิกิริยาของยากอบและยอนซึ่งมีฉายาว่าบุตรแห่งฟ้าร้อง ต้องการเอาชนะด้วยความรุนแรง แต่พระเยซูเจ้าทรงตำหนิเขา คำสอนคริสตชนเตือนเราให้มองพันธกิจของพระเยซูเจ้า มิใช่การแก้แค้น เรื่องราวในพระวรสารของลูกาที่เล่าว่าพระเยซูเจ้าเสด็จไปตามเมืองต่างๆเป็นวิธีการอภิบาลที่เปาโลและบารนาบัสก็ทำเช่นเดียวกัน ในการเดินทางไปยังอันติโอก พระเยซูเจ้าไม่ได้พูดถึงการปฏิเสธของชาวสมาเรีย แต่พันธกิจของพระศาสนาจักรในเยรูซาเล็มตอนแรก ก็ยังไปหาชาวสมาเรีย สังฆานุกรฟิลิป ได้รับการดลใจจากพระจิตเจ้าและเริ่มงาน เปโตรและยอห์นก็ไปปกมือเหนือพวกเขาให้ได้รับพระจิตเจ้า พันธกิจของพระศาสนาจักรก็คือปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นดังธรรมล้ำลึกของพระคริสต์เจ้า กลับใจตลอดชีวิต ปล่อยให้องค์พระเจ้าเองทรงเปิดประตูใจของผู้คน เวลาและวิธีการกลับใจของนานาชาติเป็นงานขององค์พระผู้เป็นเจ้า งานของพระศาสนาจักรคือเปลี่ยนแปลงตัวเองให้อ่อนน้อมตามพระจิตเจ้าและเลียนแบบองค์พระเยซูเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิดอาเมน